สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะโวคาโดปั่นกันนะคะ โอเค วันนี้เราใช้อะโวคาโดพื้นเมืองค่ะ
เนื้อมันจะเป็นแบบนี้
โอเค เรามาดูผลส่วนผสมกันก่อน น้ำผึ้ง
มีน้ำผึ้ง
นมโอ๊ต
สวัสดี
แล้วก็อันนี้คือนมอะไรนะแม่
นมพิทาชิโอค่ะ
นมพิทาชิโอค่ะเราจะลองใช้สองนมดู โอเค แล้วก็เครื่องปั่น
ได้ขึ้นก่อน
ส่วนผสม ส่วนผสมเรามีน้ำผึ้งแล้วก็เครื่องปั่น
นมโอ๊ต
นมโอ๊ต นม
พิทาชิโอ
นมพิทาชิโอเครื่องปั่นแล้วก็
ไม่วันนี้เราใช้สองนมเพราะเราจะทำสองแก้วสองรสชาติเออลองใช้สองนม
สองแก้วใช่แล้วก็โอ้ย
ดารินดารินทำแล้ว
แล้วก็
ไม่ได้
ค่ะลูก
เครื่องปั่นค่ะ
แล้วนะ
อ่า
แล้วก็อะโวคาโดเราใช้อะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองนะคะ
ดารินดาริน
เรามาเริ่มทำกันเลยเรามาเริ่มจาก
ใส่อะโวคาโด
นมพิทาชิโอก่อนใส่อะโวคาโด ใช้ช้อน
ใส่ไปครึ่งหนึ่งพอลูกเอาอันใหม่เอาอันใหม่
แบ่งครึ่งแล้วนะ
น้องดาริน
เฮ้ยเยอะไปเปล่าไม่แบ่งไว้ให้อันนมเลยอ่ะ
นี่ไง
โอเคเรามาดูพิทาชิโอกันมาดูกัน
ต้องใช้แค่ โอเคหรอกว่า
โอ้
นิดเดียวพอ
หมดขวดพอดี
แล้วก็เริ่มปั่นเลย
เริ่มหมด นี่แล้วเราก็ต้องใส่น้ำผึ้งก่อน
ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งนิดนึง
ใช่
โอ้ ช่วยกันเท
เบิดได้
ช้อน
เบิดได้ ให้นานแล้วก็วาแล้วก็ดารินนะ
โอ้โห
ใส่ไปอีกนิดก็ได้ลูก
โอเคพอแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรพี่ทำเองค่ะ
พี่นาวาเดี๋ยวพี่นาวาทำอีกนมนึง
โอเค
อ่ะโอเค
โอเคเริ่มปั่นเลยค่ะ
เอาแก้วให้พี่ใส่ช้อนสิลูก
เดี๋ยวขึ้นนะ ไม่ทำไมเรามาอยู่ตรงก้นอ่ะ
เออค่ะมันหนัก
โอเคแล้วก็ ชึบ
แล้วก็ปั่นเลย
หงายก่อนหงายก่อนหงายอีกครั้งเออ
มาดูกัน
น่ากิน
เนียนแหละ
กิน
น่ากิน โอเค
ทำไมมันน้อยลง
เดี๋ยวเราพักเครื่องนิดนึง
เย้ พอแล้วมั้งอ่ะ เอาแล้ว
เครื่องก่อน โอเค เรามาดูกัน
ดูด้า
ว่าเนียนยัง
แน่น
เป็นสมูทตี้หรือยัง
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเนาะ
เป็นแล้ว แต่น้องเหลวมากเลยอ่ะ
เย้
ชิมก่อน มันมีแต่รสนมอ่ะ
ใส่มาเลย
น่าจะต้องใส่อะโวคาโดเพิ่ม ไม่เป็นไรหรอก แก้วนี้เดี๋ยวเรามาเน้นอะโวคาโด
อะโวคาโดน้อยไปมั้งลูกงั้นก็ใส่ไปให้หมดเลยไอ้นม oat milk เราเคยกินแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำวันอื่น
โอเค
เดี๋ยวรออีกลูกนึงสุกนะ
น่าจะต้องใส่น้ำผึ้งเพิ่มเพราะเมื่อกี้ยังไม่หวานเลย
อ๋อเหรอ
โอเค
นี่นิดนึง แล้วขอเทน้ำผึ้ง
ตอนนี้บอกหนูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ตาได้จับขวดจับขวด
โอ้ยน้ำผึ้งเหมือนจะหมดขวด โอ้ยพอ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 
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วดารินดารินพอแล้วอุ้ย
โอ้โหหวานแน่ หวานแน่ หวานแน่
อุ้ยระวังอันนั้นล้มลูก อุ้ยล้นใช่ไหมเราเติมอะโวคาโดลงไป
เต็มหัวเลยดาริส
เออไม่เป็นไม่ปั่นเลยอะ
โอเคค่ะ
เลยอะ
มันเขย่า
คว่ำดิลูกคว่ำ คว่ำแล้วก็หงายดิคะ
ตอนนี้กำลังอร่อยอร่อยอยู่ กับอะโวคาโดที่แบ่งออกมา
น้องดาริน
อร่อยมาก
บ๊ายบาย
อะไรบ๊ายบายก่อนอะไรกำลังอร่อยอร่อยอยู่ บ๊ายบาย